วันนี้นะเราจะมาใช้โปรแกรมนะครับ หรือแอปพลิเคชันบน iPad อันนี้โปรแกรมนี้สามารถใช้ทั้งได้ได้บนทั้ง iPad แล้วก็ Computer เลยนะ โปรแกรม Affinity Designer อ่ามาแล้ว สวัสดีทุกคนทุกคน อ่าวันนี้นะ ผมจะมาสอนการทำลายที่เรียกว่าลายดอกซีกดอกซ้อนนะ ดอกซีกดอกซ้อนก็จะเป็นลายที่เราเห็นได้นะครับในการ วาดลายไทย แล้วก็จะเป็นลายที่นิยมนำมาประดับนะ พื้นที่ยาวๆแบบหน้ากระดานนั่นแหละแต่ก็จะเป็นลายที่เรียกว่าลายดอกซีกดอกซ้อน ก็จะเป็นลักษณะดอกนะ แล้วก็มีการจัดวาง คือดอกซีกก็คือเห็นเป็นซีกหนึ่ง แล้วก็ มีการวางซ้อนๆกันเป็นจังหวะในการวางก็จะเรียกว่าดอกซีกดอกซ้อนซึ่งไม่ยากนะ วันนี้เราจะ ใช้ดอก หรือว่าแม่แบบลายที่เรียกว่า ลายประจำยามนะ มาทำลายดอกซีกดอกซ้อนกัน ด้วยโปรแกรม Affinity Designer นะครับ Affinity Designer เป็นโปรแกรมเวกเตอร์นะ เป็นโปรแกรมเวกเตอร์ที่เราซื้อครั้งเดียวต่อหนึ่งเวอร์ชัน หนึ่ง user หนึ่งเวอร์ชันต่อหนึ่ง user ก็คือเหมือนสมมุติว่าเราซื้อเวอร์ชันสอง ตอนนี้เป็นเวอร์ชันสองใช่ไหม เราก็ซื้อครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้นะ หนึ่ง user ก็คือใช้ไปได้ตลอดไม่มีรายเดือน ก็คือไม่ได้เก็บรายเดือนก็ซื้อครั้งหนึ่ง แล้วก็ใช้ได้ตลอดนะ แต่บนแอปพลิเคชันก็ซื้อผ่านบนแอปพลิเคชันใน iPad ได้เลยนะครับ ที่เป็น store ของ Apple นะครับ ก็จะราคาถูกหน่อยก็ประมาณไม่เกินห้าร้อยนะครับมาห้าร้อยบาทนะ แต่ว่าถ้าเป็นระบบบนคอมพิวเตอร์ก็จะหลักพันนะครับ แต่เขาก็จะมีโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆนะ เป็นโปรแกรมที่สามารถ สร้างไฟล์เวกเตอร์ได้นะครับ แล้วก็สามารถแปลงไฟล์อะไรได้มากมายเลย จะแปลงเป็น JPEG หรือแปลงเป็นอะไรก็ได้ เหมาะสำหรับเป็นทางเลือกนะ เป็นแอปพลิเคชันทางเลือกที่สำหรับคนที่ไม่พร้อมที่จะจ่ายรายเดือนเป็นรายเดือนตลอดอะไรเงี้ย โปรแกรมตัวนี้ก็เหมาะนะ เพราะว่าจ่ายครั้งเดียวต่อหนึ่งลายเส้น แล้วก็ใช้บน iPad ได้นะครับ แล้วก็ซื้อผ่าน แอปบน iPad นั่นแหละนะครับ store บน iPad นั่นแหละก็จะมีก็พิมพ์ไปใน Affinity Designer เนี่ยแหละ ก็จะเป็นโปรแกรมที่ทำภาพเวกเตอร์นะ เป็นการภาพวาดเวกเตอร์แบบที่เราวาดกันวันนี้เป็นลายไทยนี่แหละ อ่า วันนี้เราจะมาทำดอกซีกดอกซ้อนด้วย Affinity Designer นะ ก่อนอื่นเราต้องมีเนี่ยลายดอกก่อน เราจะใช้ดอกอะไรก็ตามเนี่ยมาหนึ่งดอกนะ แล้ววันนี้เราจะทำดอกซีกดอกซ้อนด้วยโปรด้วยคำสั่งด้วยคำสั่งที่เรียกว่า insert inside นะครับ เดี๋ยวเรากรุ๊ปอันนี้ก่อน อ่า นี่นะ โอเค เดี๋ยวคราวนี้เราจะมา อ่าแป๊บหนึ่งนะ มันมี มันจะมีลายเกินมาหนึ่งอัน อ่าหนึ่งไง โอเค นะครับ มา มาทักทายกันได้นะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาใช้แอปพลิเคชันสร้างลายไทยกัน เรียกว่าแอปพลิเคชัน Affinity Designer นะ เป็นแอปพลิเคชันที่ซื้อครั้งเดียวนะครับ ใช้ได้บน iPad แล้วก็คอมพิวเตอร์เลยนะ แต่ต้องซื้อแยกกันนะ ซื้อผ่านหน้าเว็บไซต์เลยก็ได้ อ่า เนี่ยเราก็จะทำสำเนามาก่อน เป็นลักษณะดอกมาก่อนสำเนา อ่า แล้วก็ไปตรงที่ layer แล้วปิดตรงนี้ก่อนนะหนึ่งอัน ทำสำเนามาเผื่อก่อนหนึ่งอัน เดี๋ยวผมซูมเข้าไปใกล้ๆแล้วกันนะว่าคำสั่งนี้จะได้เห็นชัดๆนะโอเคเนาะเห็นอยู่ละ ชัดอยู่นะ อ่า อันนี้เราทำสำเนาก่อนมาเนี่ยขึ้นมา วิธีทำสำเนาก็ง่ายๆเนี่ย แตะ แล้วก็ใช้นิ้วแตะบนหน้าจออย่างนี้ นี่เห็นไหมสำเนาละ คราวนี้เราจะทำดอกซีกดอกซ้อน ดอกซีกดอกซ้อนก็จะมีซ้อนไปซ้อนมาสลับไปสลับมาถูกไหมเป็นการวางของลักษณะดอกที่เต็มดอกกับครึ่งดอกอย่างเงี้ย เต็มดอกก็จะอยู่ตรงกลาง แล้วก็ครึ่งดอกก็จะอยู่ตรงริมๆด้านบนด้านล่างถูกไหมครับ แต่เราตัวนี้เราจะใช้คำสั่งเรียกว่า insert inside นะ insert inside ก็คือคล้ายๆกับ mark copy mark นะครับนี่เราก็สร้างมาก่อนสี่เหลี่ยม วันนี้เราทำเป็นสีก่อน จะได้เห็นความแตกต่างนะ แล้วก็สร้างสี่เหลี่ยมมาเนี่ยไปเครื่องมือสี่เหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งอัน แล้วก็มาปรับแต่งนะ ให้ได้ลักษณะที่เราอยากได้ก็คือครึ่งหนึ่งของครึ่งหนึ่งถูกไหมนี่นะครับ ครึ่งหนึ่งอ่าคราวนี้เราก็ต้องเลือกวัตถุสองชิ้นที่เราเลือกคือดอกไม้กับตัวนี้ ต้องเลือกก่อนนะแล้วก็ลากมาใส่ตรงนี้ เอาเดี๋ยวก่อนลืมไปเราต้องเลือกวัตถุก่อนนะครับเลือกวัตถุก่อนนะขออภัยขออภัยสอนข้ามเดี๋ยวงง เราเลือกวัตถุที่เราเลือกก่อนนะแล้วเราก็ไปที่ นี่เมนูนะครับตรงนี้จุดสามจุดด้านบนตรงนี้นะจุดสามจุดด้านบนนะครับ แล้วเราก็มาดูนี่ insertion target ตรงนี้นะเห็นไหม insertion target เห็นไหมครับมานะเนี่ยย้อนอีกทีจะได้เข้าใจมาที่จุดสามจุดตรงนี้นะจุดสามจุดตรงนี้ แล้วก็จะมีเมนูขึ้นมาให้มาที่นี่ insertion target แล้วก็เลือก inside ตรงนี้ ก็คือ insert แล้วก็ inside นี่ครับคือคำสั่ง insert inside นะ ประมาณนี้นะครับ อาจจะช้าหน่อยตอนที่ผมโฟกัสนะแต่ว่าผมอยากจะเห็นเห็นคำสั่งและอะไรชัดๆนะครับจะได้ไม่งงกันนะ อ่ะต่อไปก็แค่ แตะไปที่ layer ตรงข้างๆลงมาที่สี่เหลี่ยมที่เราสร้าง แล้วเราก็ไม่ใส่สีสี่เหลี่ยมนะว่าเปลี่ยนไม่ใส่สี ได้ไหม ungroup ซะ อ่ะ ได้ละ เห็นไหมครับเนี่ยเราจะได้ละ insert inside ที่เราเห็นซ้อนกันนี่คืออันอื่นนะเนี่ย งงไหม อ่าเดี๋ยวทวนอีกทีทั้งงง เมื่อกี้มันซ้อนกันสองอันอาจจะงง ขั้นแรกเราต้องมีนี่ ลายของเราหนึ่งอันก่อนนะครับลายของเราหนึ่งอันแล้วเราก็มาเครื่องมือตรงนี้ สร้างสี่เหลี่ยมทับไป แบบนี้แต่สี่เหลี่ยมต้องไม่มีสีนะคราวนี้ถ้าเราไม่รู้ว่ามองไม่เห็นว่าเป็นสี่เหลี่ยมยังไงผมจะใส่สีดูก่อนอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ แต่สี่เหลี่ยมเวลา insert inside จะต้องไม่มีสีแล้วก็ไปสั่งคำสั่งตรงนี้นะไปจุดสามจุดตรงนี้ไปด้านล่างจะมีคำว่า insertion target แล้วก็กด inside เห็นไหมครับ ก็จะมีสี่เหลี่ยมขึ้นมาแล้วเนี่ย แต่เราต้องดูนะอย่างเงี้ยมันซ้อนกัน มาแล้วก็เอาสีออกไปที่ตรงข้างๆที่เป็นจุดสีเนี่ยนะครับ แตะไปแล้วก็แตะเครื่องหมายที่เป็นขีดๆอย่างนี้นะคือการไม่ไม่ใช้สีนะครับ อันนี้เราก็เลือกอ่าวัตถุของเรา แตะค้างที่ layer วัตถุตัวนี้นะ เห็นไหม แตะค้างตรงเครื่องมือวัตถุตรงนี้ เนี่ยนะ อันนี้กรุ๊ปอยู่เนาะอ่า เนี่ยแตะค้างตรงนี้นะ แล้วก็ลาก ไปใส่ เห็นไหมเนี่ย ผลมันก็คือตัดแหละ ได้ดอกซีกแหละ เห็นไหมครับ ก็จะได้ดอกซีกขึ้นมาแหละ นะ เท่านี้เอง เนี่ย ก็เป็น insert inside เนี่ยเราได้ดอกซีก ถ้าเราจะตัดอีกชิ้นหนึ่งที่แบบว่า เขาเรียกว่าให้เป็น มุมอย่างเงี้ยนะ เราก็ตัดได้นะ ตัดได้เหมือนกันนะครับ เก็บไว้หนึ่งอันก่อน เดี๋ยวเราจะมาตัดอย่างที่บอกอีกทีหนึ่งนะ มาทำสำเนาไว้ก่อน เดี๋ยวอันนี้เราจะตัดแบบว่า มุมฉากมั้งนะ เหมือนเดิมทำซ้ำ ผมจะทำซ้ำนะ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจ เอามาสร้างสี่เหลี่ยม สร้างสี่เหลี่ยมก่อน สร้างสี่เหลี่ยมครอบเนี่ยครอบตรงพื้นที่ที่เราจะ อยากได้ นะครับ ไม่ใส่สีก็ได้นะ แต่เดี๋ยวมองไม่เห็นเราก็ใส่สีไปก่อนก็ได้ แล้วมาที่จุดสามจุดด้านบนนะครับ เราก็มาเลือกคำสั่งเนี่ย insertion นะครับ target แล้วก็เลือก inside นะ ตอนนี้เราก็เอาใช้เอาสีออกนะครับ สีออกให้หมด หลังจากนั้นเนี่ยเรามาตรงที่ layer นะครับ layer ตรงนี้นะ layer นะ ก็แตะแล้วก็ลากไปใส่ layer ที่เราสร้างสี่เหลี่ยมเมื่อกี้เนี่ย เห็นไหมรูปมันก็จะตัดแล้วครับเห็นไหม เนี่ย แค่นี้เอง จะเหมือนลักษณะ Mark Copy Mark ของของของโปรแกรมที่เราคุ้นเคยกันนะนะ แต่ว่าอันนี้เป็น Insert Inside แค่นั้นเอง เนี่ยก็จะตัด รูปได้นะครับ อ่าคราวนี้เราก็ได้ครบแล้ว อ่าดอกเต็ม ถูกไหม คราวนี้เราจะย่อเพราะว่า พื้นที่เราไม่ได้ใช้ ดอกใหญ่ขนาดนั้น สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นว่าลาย ดอกซี่ดอกซ้อนก็จะมีเส้นตรงขอบเนาะ ขอบบนขอบล่างอ่ะเราจะสร้างเส้นขอบบนขอบล่างก่อน นะครับ สร้างเส้นขอบบนขอบล่างแล้วใส่สีลงไป ใส่สีเนื้อใส่สีวัตถุนะอย่างเงี้ยอ่ะ ใส่สีลงไป อ่าก็จะได้เส้นขอบนะครับ ทำสำเนามาบนล่าง แตะสองนิ้วที่หน้าจอนะเนี่ยสองนิ้วหน้าจอ อ่าประมาณนี้นะ อ่าคราวนี้เรามาวาง ดอกด้านข้างก่อน อ่า เราเป็นระยะประมาณนี้ มาวางดอกซี่ก่อน เนี่ยจะได้เห็นไหมเห็นวางจังหวะไหมเนี่ยจะได้ดอกซี่ดอกซ้อนแหละ แต่เดี๋ยวเราวางข้างล่างก่อนแล้วกะระยะ เพราะว่าถ้าใหญ่ไปเราจะได้ย่อ ทั้งหมด มันจะได้ balance กันเนาะ อันนี้มาเราทำสำเนาแตะสองนิ้ว แล้วก็พลิกได้ คราวนี้เราต้องถ้าย่อเราต้องเลือกทุกชิ้นนะแล้วก็ย่อให้หมด ไม่งั้นลายดอกมันจะไม่เท่ากันนะครับ ค่อยๆทำเนี่ยเห็นไหมก็จะได้ดอกเท่ากันละ นะ อันนี้เรามากรุ๊ปพวกนี้ได้นะกรุ๊ปแบบเนี้ย เรามาทำแถวเดียวก่อนอย่างเงี้ยแหละเราทำแถวเดียวข้อดีของโปรแกรมคือเราไม่ต้องทำใหม่หมดไง แล้วก็มาเรียงแค่แถวเดียวแบบนี้นะครับแล้วก็กรุ๊ป นะ กรุ๊ปกัน อ่ากรุ๊ป อ่าแล้วก็นี้เราทำสำเนา กดคำสั่งพลิก กลับ นะครับได้แล้วเห็นไหม อ่า เนี่ยเราก็วางจังหวะเนี้ย เรียบร้อยง่ายๆ เห็นไหมดอกซีกดอกซ้อน ไม่ยากเลยมั้ยครับเนี่ยแค่เราใช้โปรแกรมแบบเนี้ย เดี๋ยวเรากะระยะสั่งคำสั่ง ก็มีคำสั่งการจัดวางอะไรพวกนี้ด้วยนะ เท่านี้เราก็จะได้ลายดอกซีกดอกซ้อนง่ายๆด้วย Affinity Designer เห็นไหม ง่ายมากนะครับง่ายมากๆนะ เท่านี้เองนะครับ เสร็จแล้ว ภายในไม่กี่นาทีไม่ถึงสิบห้านาทีเองเห็นไหมเราก็ได้ลายดอกซีกดอกซ้อนแล้ว อ่าเนี่ยประมาณนี้นะครับสำหรับดอกซีกดอกซ้อนจบแล้วคราวนี้ สอนเสร็จแล้วเนาะขออนุญาตนิดนึงพอดีผมมีคอร์สนะครับ คอร์สสอน ลายไทยวาดลายไทยด้วย Affinity Designer นะเนี่ย เนี่ยคอร์สลายไทยวาด Affinity Designer ด้วย วาดลายไทยด้วย Affinity Designer นะครับตอนนี้โปรโมชั่นอยู่นะครับสำหรับห้าสิบท่านนะครับที่ที่สมัครก็จะได้ราคาพิเศษนะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจากราคาเต็ม สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับสอนอะไรบ้างนะ ไม่เคยเป็นมาก่อนไม่เคยใช้มาก่อนทำได้ไหม อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่เราจะ มาสอน Affinity Designer คือสอนตั้งแต่การใช้เครื่องมือเบื้องต้น ว่าเครื่องมือบน หน้าจอที่เราเห็นนะครับอะไรใช้อะไรแล้วก็สอนเครื่องมือไม่เขาเรียกว่า จำเป็นในการใช้ ลายไทยซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องรู้เครื่องมือทั้งหมดก็ได้เพราะว่ามันจะบางคนอาจจะมีปัญหาว่าผมจำเครื่องมือไม่ได้อะไรเครื่องมือไม่ได้อย่างเงี้ยมันคำสั่งเยอะแยะคือไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งหมดเพราะว่า แค่เราจำเครื่องมือที่เราสามารถใช้และทำงานเป็นลายไทยได้แค่นั้นก็พอนะครับ แล้วก็เครื่องมือของบน Affinity Designer ถ้าอย่างที่เห็นที่สาธิตไปที่สอนไปเมื่อกี้ก็คือเขาจะเป็นสัญลักษณ์ เป็นภาษารูปภาพที่เราสามารถสื่อสารและเข้าใจได้ง่ายๆเราก็จะเป็นข้อดีสำหรับคนที่ ไม่ค่อยอยากจำเรื่องชื่อเครื่องมือก็จะทำงานได้ง่ายแล้วก็โปรแกรมก็ไม่ซับซ้อนนะครับเข้าใจได้ง่าย แล้ววาดลายไทยไม่เป็นออกแบบลายไทยไม่เป็นแล้วจะเรียนวาดลายไทย ด้วย Affinity Designer ได้ไหมเพราะว่าถ้าเรียนครูสอนแค่ตัวโปรแกรมหรือเปล่าไม่นะ ผมสอนวิธีการออกแบบเฉพาะในการวาดลายไทยเพื่อให้ นำมาใช้กับโปรแกรม Affinity Designer ได้ด้วยพื้นฐานที่ไม่มากก็สามารถทำได้ เพราะว่าจริงๆเวลาเราออกแบบที่สำหรับใช้ในโปรแกรมของ Affinity Designer หรือโปรแกรมในการทำลายไทยเป็นเวกเตอร์ เรามีเทคนิคบางอย่างที่เราไม่ต้องวาดเยอะก็ได้ ไม่ต้องออกแบบเยอะก็ได้ แต่เราสามารถใช้ตัวโปรแกรมช่วยในการปรับแต่งให้เป็นลายไทยที่สมบูรณ์ได้ โดยที่ไม่ต้องวาดทั้งหมดก็ได้ไง นึกออกไหม ก็จะเป็นโปรแกรมที่สามารถเรียนได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็เข้าใจได้ง่ายๆนะ ว่าเราจะทำอย่างไรนะครับ เกี่ยวกับ Affinity Designer นะ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวอย่างเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเนี่ยผมก็จะสอนนะว่าเราจะวาดลายแบบไหนเบื้องต้น เพราะบางคนบอกว่าเอ๊ะไม่เคยวาดลายมาก่อนครูจะวาดลายได้ไหมอสอนด้วย สอนวิธีการออกแบบลายที่เหมาะต่อการทำงานเวกเตอร์นะอันนี้วิธีการสอนอันนี้จะเป็นการสอนปรับลวดลายไทย เพราะว่าบางทีเราจะต้องปรับลายปกติเราเขียนลายเป็นแบบปกติใช่ไหมแต่บางครั้งเวลาไปทำงานที่มันเป็นไฟล์ดิจิตอลหรือไฟล์เวกเตอร์มันจะต้องมีการปรับ แล้วก็จะสอนเทคนิคการปรับลายด้วยเหมือนกันว่าเราจะต้องปรับอย่างไรนะครับ ที่จะให้ได้ในโปรแกรม Affinity Designer แล้วก็ออกมาง่ายๆ อย่างที่เราจะเห็นผลได้นะครับเนี่ยอันนี้ก็สอนใช้โปรแกรมนะครับว่าพอเราปรับลายแล้วเราจะใช้โปรแกรมอย่างไรนะจะทำอย่างไรนะครับเนี่ยนี่ก็จะเป็นการสอนการใช้โปรแกรมนะแบบนี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นการนำลายที่เรียนมาหลายๆลายเบื้องต้นก็มาจัดวางว่านำมาจัดวางแบบไหนมาต่อลายแบบไหน เราสร้างลายแค่วาดลายแค่หน่อยเดียวเราสามารถขยายลายได้หลายๆแบบได้อย่างไรนะอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการสอนแบบนี้ อันนี้ก็สามารถนำลายมาปรับเป็นลายผ้าอะไรพวกนี้ได้นะครับเนี่ยนะเป็น Affinity Designer นะครับตอนนี้โปรโมชั่นอยู่นะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าใครสนใจก็ทักมาที่ ไลน์ โอ เอ ได้นะ แอท กฤษดาเรืองนะครับ แอท เค อาร์ ไอ ที เอส เอ ดี เอ อาร์ ยู เอ เอ็น จี แอท กฤษดาเรืองนะ ทักมาได้นะครับ ถามไถ่กันได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้อยากเรียนแต่อยากจะใช้ Element ของครูได้ไหมครูมีไหมแบบลายเส้นลายไทยของครูที่สามารถนำไปใช้ได้นั่นก็มีเหมือนกัน นั่นอยู่ที่ Canva นะ แต่ถ้าเป็น Canva Pro นะครับ จะเป็น Element นะ สามารถใช้ Element บน Canva Pro ได้ก็จะเป็นลายไทย เนี่ยแหละผมก็ใช้ Affinity Designer เนี่ยแหละทำไปเสิร์ฟที่ Canva นะครับ เห็นไหมลายไทยเราก็สร้างรายได้ได้นะครับ ก็ใช้ Affinity Designer นี่แหละทำ แล้วก็ส่งไปใน Canva นะ เป็นไฟล์ เอส วี จี นะครับ สามารถแปลงไฟล์ได้นะ เนี่ย เนี่ยเวลาถ้าใครจะใช้นะก็ไปที่เนี่ยไปที่ Canva นะแล้วก็ไปที่องค์ประกอบ ถ้าภาษาอังกฤษก็เป็น Element นะครับคีย์ตรงนี้นะ องค์ประกอบหรือ Element นะครับ แล้วก็ไปที่ช่องค้นหานะ พิมพ์เหมือนกันเลย แอทกฤษดาเรืองนะ at k r i t s a d a r u a n g นะครับ ช่องทางออนไลน์ของผมทุกช่องทางนะ ถ้านึกไม่ออกพิมพ์กฤษดาเรืองนะครับ ไม่ว่าจะ เว็บ หรืออะไรก็ตามพิมพ์กฤษดาเรืองนะ ถ้าเป็นเว็บก็จะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท เค อาร์ ไอ ที เอส เอ ดี เอ อาร์ ยู เอ เอ็น จี ดอท คอม ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท กฤษดาเรือง ดอท คอม นะ ถ้าเป็นช่องโซเชียลมีเดียก็เขียนเว็บของช่องโซเชียลมีเดียนั้น แล้วก็ slash แล้วก็กฤษดาเรืองก็จะถึงช่องทางของผมหมดนะครับ รวมถึง Canva Application เอ้ย Canva Element ด้วยนะครับ ก็พิมพ์ตรง search เหมือนกันเนี่ย แอทกฤษดาเรืองนะครับ at k r i t s a d a r u a n g แอทกฤษดาเรืองนะครับ ก็จะสามารถใช้ Element ต่างๆของผมได้นะ ฝากด้วยนะ ถ้าใครใช้ Canva Pro นะครับ อ่า วันนี้ก็ประมาณนี้นะ มากันไม่นานเพราะว่าโปรแกรมใช้ง่ายมากนะครับ แล้วก็ใช้ได้สะดวก แล้วก็เป็นโปรแกรมที่ซื้อครั้งเดียวเองเท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะ Affinity Designer อยากทำเป็นก็ทักมาได้นะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นนะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำหรับวันนี้คงจะต้องสวัสดีทุกท่านแล้วนะครับ สวัสดีครับนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ